เอาละครับสวัสดีนะครับFC ทุกคนเนาะก็ หลังจากที่พี่ ไม่ได้ลงคลิปมาก็น่าจะ6วันแล้วมั้ง 6-7 วันใช่ไหมแล้วก็ช่วงหลังๆนี้ พี่ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ด้วยเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า วันนี้เดี๋ยวพี่มา ลงคลิป ให้น้องๆได้หายคิดถึงกันแต่ขออภัยนะครับเดี๋ยวพี่ขอไม่พูดน้องๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวบางคนจะรำคาญเรานะครับ ซึ่งในวันเนี้ยเดี๋ยวพี่มาสุ่มหาโกจิต้าเหมือนเดิมเนาะโดยใช้4ล้านกล่องของขวัญ ซึ่ง รหัสที่เอามาเนี่ยเป็นรหัสจาก FC ของช่องพี่เองเนาะเป็น FC ที่อยู่กับพี่มาตั้งแต่ตอนพี่เริ่มสร้างช่องตอนพี่เริ่มไลฟ์สดแรกๆเลยนะครับ นะ แล้วก็โจทย์ของน้องเขาเนี่ยก็คือให้สุ่มโกจิต้านะครับ ถ้าหากว่าได้โกจิต้ามาให้มาสุ่ม รีโลนั่นเองซึ่งรีโลที่น้องเขามีเนี่ยก็คือ500รีโลนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นเนาะว่าจะได้ไหมโกจิต้าเนี่ยแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ น้องก็ให้มาสุ่มให้เซเบอร์ร่างมืดนั่นเองครับเดี๋ยวพี่เลือกร่างสีดำดีกว่า เดี๋ยวบางคนจะไม่ชอบกันเนาะ โอเค แต่ถ้าพูดถึงแล้วก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะน้องๆขออภัยครับ น้องๆอีกแล้วขออภัยนะครับทุกคน เนาะ โจทย์นี่ยากเหมือนกันนะเนี่ย โกจิต้าเนี่ย ตัวนี้กลางตู้ ได้ไหมนะมันจะได้ไหมนะโกจิต้าเนี่ย เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่กดไปเรื่อยก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะไม่พูดแล้วก็ให้น้องๆดูกันเอาเองแล้วกันนะว่าได้ตัวอะไรกันบ้าง แต่จากที่พี่ลองสุ่มๆมา2ครั้งเนี่ย เราต้องกดรัวๆนะถ้าพูดถึงนะ เนี่ย มีโอกาสออกเหมือนกันนะเนี่ยโกจิต้าเนี่ยถ้ากดรัวๆอย่างเงี้ย อันนี้แต่พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นสูตรหรือเปล่านะ แต่ที่พี่ทำแล้วพี่ได้มา2ตัวก็ใช้วิธีนี้แหละ โอ้ไป จะเกลือหรือเปล่านะ เกลือไหมนะ โอ้ เค็มล้วนๆครับ ทุกคน กดจนปวดมือแขนไม่ได้จับนะครับโกจิต้า ตายละ โอ้ย เกลือไหมเนี่ย เรามันยิ่ง ราชาแห่งความเกลือซะด้วยช่วงนี้ สุ่มอะไรก็ไม่ค่อยจะออก ฟาร์มหาตัวให้ลูกค้าก็ไม่ค่อยออกด้วยช่วงหลังๆมาเนี่ย ตายตายอย่างนี้ตายแน่ๆ ปวดมือ กดจนปวดมือแล้วเนี่ย นี่จะไม่มาจริงๆใช่ไหมเนี่ยโกจิต้าเนี่ย มาเถอะ เอาหน่อย แวนการ์ดเพื่อนรัก เพื่อน ฉันเลือกนายแล้วนะนี่ฉัน stream เกมนายเลยนะแวนการ์ดเพื่อน นายต้องออก ID ให้ FC ของฉันสิ นายจะเล่นตัวอย่างนี้ไม่ได้นะ มันไม่ถูกนะ เฮ้ย ไป โอ้ ถ้าไม่ได้นี่คือแบบ นอนไม่หลับเลยเนี่ย คน FC ที่อุตส่าห์ฟาร์มมาตั้ง4ล้านกล่องนี่คือแบบ หง่อมแน่ๆซึม พี่ว่าซึมแน่ๆพี่ขอโทษนะจ๊ะน้อง ถ้าพี่สุ่มให้แล้วมันไม่ออก พี่พยายามเต็มที่แล้ว แต่ตั้ง4ล้านน่ะตั้ง4ล้านกล่องอ่ะจะไม่ออกเลยเหรอเนี่ย มันต้องออกบ้างแล้วนะ โอ้ย โอ้ย กดจนปวดมือแล้วเนี่ย ตายตาย โอ้โห โอ้โห ตายตาย เอาละครับ FC ทุกคนกับเหล่าคนดู ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ได้ยินเสียงผมคลิกเมาส์ไหม เนี่ยคลิกรัวๆอย่างเงี้ยโกจิต้าไม่ได้แตะเลยแม้แต่นิดเดียว จะ1ล้านแล้วนะครับ จะ1ล้านกล่องแล้ว กดจนปวดมือโกจิต้ายังไม่ออกครับ โอ้ย ตายตาย ได้ยินไหมครับได้ยินไหม ได้ยินเสียงกดไหม โอ้โห ซีดเลย พักก่อน ปวดมือ กดรัวเกิน มา ต่อ เอ้ย เอ้ย อย่านะ อย่าบอกนะ อ้าว อ้าว กดจนปวดมือ ในที่สุดก็ได้จับ ไอ้ เอ้ย ไม่ โอ้ย มีกำลังใจขึ้นเยอะ ผมจะปวด มา นี่เราดีใจขนาดนี้เลยเนี่ย ไอดีตัวเองก็ไม่น่าใช่นะ ดีใจเกินหน้าเกินตาซะแล้วเรา จะโดนข้างห้องคอมเพลนไหมเนี่ย เสียงดังเมื่อกี้เนี่ย ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวเจอกันในการสุ่มรีโลนะครับ คนดูเนาะ เดี๋ยวพี่ขอถามน้องเขาก่อน ว่าเขาจะให้สุ่มต่อไหมหรือ ให้สุ่มกล่องที่เหลือต่อไหมหรือว่าไปสุ่มรีโลเลยนะครับ ไป รอแป๊บนึง รอสักครู่ สักครู่นะจ๊ะ อ่ะ โอเคครับ เมื่อกี้พี่ก็ไปถามน้องเข้ามาแล้ว ว่ากล่องที่เหลือให้ทำไงเนาะ น้องก็บอกให้สุ่มต่อให้หมดเลยครับพี่ แล้วค่อยไปสุ่มรีโลเนาะ ไป โอ้ย แต่เราได้โคจิต้ามาแล้วอ่ะ เราก็ลอยลำแล้วอย่างงี้ กดชิวๆยิ้มนั่งยิ้มกุ้มกิ่มเลย เอ้ย ทั้งคนกดทั้งคนส่งรหัสมาให้กดเนี่ย FC คนไหนอยากลองความเกลือของพี่เนี่ย สามารถส่ง ID มาให้พี่เปิดได้นะครับ ถ้าหลังจากคลิปนี้ลงไปเนาะ <laughs> อยากลองความเกลือของพี่ก็ส่งมานะจ๊ะ ยินดีเปิดให้เสมอ แต่ตอนเนี้ยพี่ขอนั่งปวดมือต่อแล้วกัน อีก 2.9M 2.9 ล้านอ่ะ อยากใช้ auto click เหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เอาดีกว่า ขอกดมือดีกว่า ไป ยาวๆ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพี่ ตัดคลิปดีกว่านะ ตัดเป็นไฮไลท์ดีกว่าสำหรับการสุ่ม ถ้าโคจิต้าออกอีกก็เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นดีกว่าเนาะ จะได้คลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไป เพราะตอนนี้นั่งอัดมาก็ แทบจะเก็บจะ 20 นาทีแหละ ไป เดี๋ยวไปตอนนั้นดีกว่า เอ้ย โอ้โห โอ้แย่เลยครับน้องๆFC ทุกคน เมื่อกี้ ออกอีกตัวครับโกจิต้า แต่กดอัดวิดีโอไม่ทัน โอ้ แย่แย่แต่ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าเราได้ดูวิดีโอตอนมันออกไปแล้ว นะ อันนี้ก็ถือว่าเซิร์ฟเซิร์ฟ2ตัวแล้ววันนี้ เสียดายไม่ใช่ shiny แค่นั้นเอง ไป เดี๋ยวเราสุ่มกันต่อดีกว่า กับอีก1ล้านที่เหลือ นะครับ โอ้เสียดายเมื่อกี้อัดคลิปไม่ทันอ่ะ มัวแต่มองจออื่นอยู่ <laughs> โอ้ย ไปต่อ อ่ะ มาโอเค ตอนนี้ก็เหลือ 10,000 สุดท้ายแล้วนะครับ คนดูทุกคน เนาะสำหรับใครที่ดูคลิปมาจนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเป็นการสุ่มรีโหลดแล้ว เพราะว่าพี่ก็ โอ้กดจนเหนื่อยเหมือนกัน โอ้ตั้ง4ล้าน กดจนปวดมือปวดแขนไปหมดอะ ไป หมดละ สำหรับ4ล้าน 4ล้านกล่องนะ ที่สุ่มไปเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือผลประกอบการ ที่ได้มา เริ่มจาก skin ก่อนเลย นี่คือ skin ที่ได้นะครับ เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ น้อง FC ไปกดขายเองแล้วกันนะครับ <laughs> เพราะพี่ขี้เกียจกดขายให้เนาะ มันเยอะเกินอ่ะ เนี่ย โอ้เด ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็น ตัวเมนหลักของเรา โกกิต้าเนาะ ได้มา2ตัวนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นพวกตัวต่างๆนานาเนี่ยก็ มีได้มาเหมือนกันนะครับ มีได้ shiny มาด้วยเนาะสำหรับตัว คาริมเนาะ น่าจะ2ตัวมั้งพี่ เท่าที่ดูมานะครับ เอ้ยไม่2นี่3เนี่ย shiny 3ตัว โอ้ย4ด้วย มีอีกไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห5เอ้ย shiny ฟูบุกิเป็นไงอ่ะ อ๋อเป็นร่างชุดดำโอเค มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้เอาอีกเหรอ คาริมนี่ shiny มาบ่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย เอ้ยอีกโอ้โห shiny เอมิเลียอีก คาริมอีก ฟูบุกิ โอ้ shiny เยอะมากยกเว้น น้องเลนแอนเลมเรานั่นเองนะครับ ที่ไม่มี shiny มาเลย โอ้โหยังมีอีกเหรอเนี่ยข้างล่างก็ยังมี ไหมเนี่ย หมดยัง หมดแล้วโอเค ไป เดี๋ยวต่อไปเราไปทำ mission ต่อไปกันดีกว่านะครับก็คือการสุ่มโกกีต้าให้ได้โมนาดนั่นเองนะสำหรับน้อง FC ที่ส่ง ID มาเนาะ500 reroll ตรงนี้ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้โมนาดไหมเนาะ ซึ่งหลักๆที่น้องเขาอยากได้เนี่ยก็จะเป็นโกกีต้านั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเซเบอร์ เนาะ2ตัว แต่ว่าตัวเซเบอร์น้องเขาน่าจะไม่เน้นมาเน้นโกกีต้า เราก็ เซิร์ฟ ซะหน่อย7 reroll เนี่ย ไม่ใช่ได้แล้วมั้งโมนาดเนี่ย ก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปโกกีต้านะครับ <laughs> buff โมนาด นายจะต้องมาหาเราแล้วล่ะ500เนี่ยมันต้องได้ buff ลุงซะหน่อยแล้วนะ แต่ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดพี่บ่อยๆแล้วก็ถามเรื่องว่า สุ่มยังไงให้ได้โมนาดนะครับก็ ตอนนี้เหมือนทาง dev เขาแจ้งมาเนาะว่า ต้องสุ่มให้ได้ 2,500 reroll นะครับถึงจะการันตี buff โมนาดมั้ง เนาะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าใครดวงดีก็อาจจะได้ก่อนนะครับ โซล่ามาแล้วครับ1ครับโอ้เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนตัวด้วยอย่างรวดเร็วครับ ถึงจะไม่ได้โมนาดก็ตามครับแต่เราเปลี่ยนไว้ก่อนครับ ไป เดี๋ยวเซเบอร์นี่เอาสัก เหลือสัก450 reroll แล้วกัน เดี๋ยวไปสุ่มต่อ450เมื่อกี้ตัวนี้โซล่าแล้ว เปลี่ยน ซะหน่อย เกิดอะไรจะดีขึ้นรัวๆเลยครับ อย่าไปหยอง ออกไหมเนี่ย กดรัวซะขนาดนี้ มาสิมาหน่อยโมนาดอะ รัวๆเลย เริ่มหวั่นๆแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย ถามจริง โซล่าอีกแล้ว มาบ่อย นี่เปลี่ยนต่อครับ เราอย่าไปกลัวครับ เดดไอ ไป ตัว รีไป มาไหมนะ โมนาดเนี่ย เมื่อกี้ก็เดดไอทำไมไม่เป็นแบบโมนาดมา เฮ้ย อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวพี่ทักไปถามน้องเขาก่อนดีกว่าเนาะว่าจะเอาเดดไอไว้เหมือนเดิมไหม นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ รอพี่ อ่ะ มาครับ พี่ก็ไปถามมาแล้ว น้องเขาบอกให้สุ่มต่อได้เลยครับ สุ่มให้โกจิต้าเท่านั้นนะ ถ้าไม่ได้อีเทเรียลเนี่ยก็คือ สุ่มเรื่อยๆเนาะ ประมาณนั้น ว่าแล้วก็ไป หยองเด้ ในเมื่อเจ้าของ ID อนุญาตแล้วอ่ะ เราก็ต้องไปให้มันสุดครับ ได้ไหมนะ มาโหอ่ะ โมนาดไม่ได้ได้ไงเนี่ย โอ้โห โซล่าอีกแล้ว ไม่เอาครับ ไปเลยครับ สุ่มยาวๆ โมนาดไม่ออก เฮ้ย จะออกไหมเนี่ย ออกไหมนะ 30 โลแล้ว เอาสิ <laughs> พัว เรียบร้อย โอ้โห โอ้ กุมขมับเลย 500 รีโล โมนาดไม่ออก โอ้ อย่างเศร้าครับ อย่างเศร้าเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้แหละ นะจ๊ะ คนดูทุกคนเนาะ โอ้ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ น้อง FC ที่ ส่ง ID มา ให้พี่สุ่มรีโลให้นะครับ 500 รีโล ไม่ได้โมนาดเลย เศร้ามาก ขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นการแบบหักล้างกันเนาะ เพราะพี่ก็สุ่มโกกิต้าให้แหละ <laughs> มันใช้เป็นข้ออ้างได้ไหมอย่างเงี้ย น่าจะได้เนาะ โอเคครับ ก็ คงหมดเท่านี้แหละสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่ขี้เกียจเล่นเองนะครับ อยากจ้างฟาร์มเนี่ย สามารถมาจ้างร้านซากุระสโตร์ได้นะครับ การันตีให้ได้นะครับว่าไม่มีโกงไม่มีเกรียนแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ใช้โปรในการฟาร์มแน่นอนนะครับ ใครที่ อยากจ้างฟาร์มก็สามารถมาจ้างฟาร์มได้นะครับ รับฟาร์มแบบ Anime Vanguards แล้วก็ Anime Adventure ก็รับนะครับ แต่ว่า Anime Vanguards เนี่ยรับฟาร์มแทบจะทุกอย่างเลยเนาะ จะมีแค่ หาตัวซูคุนะเท่านั้นนะครับที่ไม่รับนะครับ ส่วน Anime Vanguard เนี่ยก็ เอ้ยไม่ใช่ Anime Vanguard สิ Anime Adventure นะครับรับฟาร์มแค่เพชรเท่านั้นเนาะ ใครที่อยากจ้างก็สามารถไปจ้างได้นะครับส่วนลิงก์เพจ Facebook ของ ร้านซากุระสโตร์เนี่ยพี่ทิ้งไว้ให้ใน description เนาะสามารถไป จ้างได้นะครับหรือจะทักไปสอบถามราคาก่อนก็ได้เนาะ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับน้องๆทุกคน น้องๆ FC หรือคนดู หรือคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามให้หน่อยเนาะถือว่าสงสารพ่อบ้านสู้ชีวิตนะครับ นะ ประมาณนี้ครับเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบาย